สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 23 กันยายน 2568 ครับผม เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 24 กันยายน 2568 แต่ก่อนอื่นใดเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพร FC พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทาง เมื่อวานนะครับวันที่ 23 กันยายน 2568 เราก็มาดูตรงนี้ครับ สายออกกำลังกายนะครับ 678 นะครับ 678 ผมทำสถิติให้พี่น้องก็จะส่วนมากก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมทำสถิติให้แค่ ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP ฮานอยสามัคคีและฮานอยพัฒนา7หน่อยนะครับผม แต่พี่น้องนั้นนะครับผมสามารถนำนะครับแนวทางทั้งหมดนี้ไปใช้กับแนวทางฮานอยตลอดทั้งวันได้นะครับผม ทีนี้มาดูครับ6เข้ากี่ครั้งครับ6เข้าไปที่62กิจ76พิ96 V นะครับ6เข้าไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ6มา3ครั้ง7ครับ7เข้าไปที่74กา76พิ71สานะครับ7เข้าไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะครับ8ครับ8เข้าไปที่18กิจ88ปก นะครับ8เข้ามา3ครั้งนะครับ3 3เป็น9 9 ครั้งนะครับพี่น้อง ใน7หน่อยนะครับผม นั่นสายนะครับสายตัวช่วยนะครับสายออกกำลังกายนี้นะครับ ยังเป็นตัวช่วยให้พี่น้อง ในแต่ละวันนั้นดีมากนะครับผมดีมาก ถือว่าเป็นสถิติที่ นะครับดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับ นะครับ สายตัวช่วยนะครับสายออกกำลังกายนะครับ ทีนี้ส่วนของ 12 คู่เจาะนี้นะครับ ใช้ได้ตลอดทั้งวันแต่สถิตินี้ก็เห็นอยู่แล้วว่าทำแค่7หน่อยนะครับ ใน7หน่อยนั้นเข้าใดๆบ้างนะครับ เข้าไปที่62กิจคู่เจาะคู่เน้นครับ เข้าไปที่71สา เข้าไปที่ 69V นะครับผมเข้าไป3คู่เจาะนะครับผมก็ดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผม นะครับสถิติก็นะครับ ดีนะครับผมดีใช้ได้เลยนะครับผม ทีนี้มาดูส่วนของตรงนี้ครับผมทำขึ้นมาเพื่อจะเป็นนะครับสายประหยัดให้กับ FC พี่น้องนะครับในแต่ละวันนะครับ ชอบมากนะครับรูดไปที่นะครับ6กับ7นะครับ6กับ7ก็เราทราบดีอยู่แล้วนะครับสายรูดนะครับเข้าไปที่6 3รอบ7 3รอบนะครับ เท่ากับ6ครั้งนะครับ เท่ากับ6ครั้ง ทีนี้ผมคัดลงมาให้แค่4คู่เจาะ ใน4คู่เจาะก็เข้าไป2คู่เจาะนะครับผมก็แสดงความดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผม เข้าไปที่26กิจนะครับผมแล้วก็47กานะครับผมนะครับ ก็ทั้งหมดเข้าไปทั้งหมดนะครับผม นะครับแล้วก็นะครับ มีเบิ้ลด้วยนะครับเบิ้ล88ปกนะครับเมื่อว่าเมื่อ ชุดเต็มนะครับเข้าไป4คู่นะครับ ส่วนสายประหยัดนะครับเข้าไป2คู่เจาะนะครับ2คู่เจาะกับ6ตัวรูด ตัวรูดนะครับ ก็ดีใจ FC พี่น้องด้วยครับผมสถิติก็นะครับ ดีเยี่ยมครับดีเยี่ยมนะครับในแต่ละวัน ทีนี้เรามาดูครับผมนะครับ แนวทางของวันที่24กันยายน2568ครับผม วันที่24นะครับ สายออกกำลังกายนั้นนะครับผม2 3 4ครับ นะครับ มีตัวใดบ้างครับมาดูครับ25 23 21 35 39 37 38 36 46 45 49 42ครับ สายประหยัดนะครับผม วันนี้ชุดคัดมีทั้งหมดนะครับผม6คู่เจาะนะครับ มากน้อยขึ้นอยู่กับสูตรในแต่ละวันนะครับพี่น้อง นะครับ ก็ขอให้นะครับผม เจาะแล้วมาให้พี่น้องในทุกวันทุกวันนะครับผม นะครับให้เน้นให้เข้าทุกวันทุกวันก็ดีใจแล้วนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับวันนี้4นะครับผมนะครับ439ครับผม437ฟังให้แค่นี้นะครับผม39 37 38 46 45 49ครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม โดยรวมของวันที่24กันยายน2568ก็มีเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง นะครับก็ขออวยพร FC ทุกท่าน โชคดีครับผมสวัสดีครับ